ภาครัฐเอกชนนะครับ เพื่อ
ให้คณะกรรมการนะคะได้ตรวจพิจารณาอีกครั้งแล้วนะคะทราบค่ะ
ครับ ท่านใดมีแก้ไขเพิ่มเติมไหมครับขออนุญาตต่อเลยครับ
จะนำเสนอเลยนะคะก็คือผู้แทนการทางพิเศษแล้วก็ผู้แทน YEC นะคะ
ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับแนวทางที่สุดนะครับในการที่จะเชื่อมเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยจุดเริ่มต้นทั้ง3ศูนย์นะครับคนตำบลจาก จุดสิ้นสุดสำหรับแนวทางที่ 4 5 นะครับจุดสิ้นสุดก็จะอยู่ที่บริเวณกม 9600 นะครับบริเวณสวนมะพร้าวป่าหินลาดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปนะครับ พัฒนาโครงข่ายในอนาคตนะครับผลกระทบระหว่างก่อสร้าง
เชิญนะครับท่าน
ก็ทีนะครับ 42 นะครับ3แนวแรกนะครับแล้วก็ทางเฉลี่ยของ แนว3แนวแรกนะครับประมาณ ชนบทนส4044นะครับบริเวณตำบลของเฮียนนะครับ บริเวณแยกแหลมมะทับนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจุดสิ้นสุดนะครับก็จะมีต่อไปสไลด์ต่อไปนะครับ โดยหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับเราเองเพื่อพิจารณาให้ได้แนวสายทางที่ ลงพื้นที่นะครับเพื่อ รับทราบข้อมูลนะครับในการพยากรณ์ทางทะเลและชายฝั่งนะครับเพื่อทราบแนว ของ